กราบสวัสดีมนุษย์ต่างดาวทั้งหลายที่โลกใบนี้นะครับผมอยู่กับผมฮันเตอร์ อีกเช่นเคยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับการสุ่มกาชาอีกแล้วนะครับก็เป็นกาชาที่พิเศษขึ้นมาหน่อยนะ ซึ่งเป็นกาชาฉลองปีใหม่นะ ก็ไปดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างในตู้นี้ซึ่งบอกเลยว่าคุ้มค่าที่สุดเท่าที่เคยสุ่มมาเลย เหลือเวลาอีก4ชั่วโมงซึ่งเก็บเพชรมานานนมนะครับผม ซึ่งในตู้นี้ก็มี LR ถึง4ตัวนอนๆแล้วก็ LR ที่ออกมา ตู้เมื่อกี้นะครับใครคือสุ่มไปนี่คือโดนต้มแบบหนักๆเลยนะครับผมมี LR โกจิต้าและเบจิโต้แล้วก็ LR โกฮังโกเทนนะครับผมแหมแล้วก็ ทรังแล้วก็ซามาสุแล้วก็เบจิโต้โกคูแบล็กแล้วก็โกคูซีเบจิต้าซีจอมันโบ แอนดรอยโกคูแบล็ก เบรนฟิเซอร์โบลี่แล้วก็ซุปเปอร์ไซยา3กับ ECA อีกมากมายนะครับผม แหม ไม่สุ่มไม่ได้แล้ว รู้สึกว่า3มันติ น่าจะฟรีครั้งหนึ่งละมั้งก็น่าจะ มีดวงอยู่บ้างนะโอ้มาที่แรกก็มีเบจิต้าบินตามมาเลยรู้สึกหวั่นไหวแปลกๆ <laughs> ฟิวชั่นโอ้โหเบจิต้าบลูแวะมาที่แรกก็ได้ LR เลยครับแม่โคตรคุ้มค่าเลย ว้าว ด็อกเตอร์เกโร คุริลิน SR แล้วก็ไอหัวเหม่งคือ มาทำไมครับผม แหมไม่รู้จักคุณอะไร ได้ LR เบจิโต้สีเขียวนะครับซึ่ง ยังไม่มีนะครับผมแหม ไงจะมีอีกตัวไหมคือมึงมีอีกตัวคือเซอร์ไพรส์มาก โอ้โหยังไงเราอะ อ๋อ บูนะครับเอายังมีอีกตัววะสามารถโอ้คุ้มค่าจริงๆเลย แต่ยังไม่คุ้มค่าเท่ากับ บีโต้ตัวนี้หรอกนะล็อกเลย บอกเลยว่า หล่อเท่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  นี่ สวยงามตามท้องเรื่องบอกเลยว่า art สวยมากนะครับ art ต่อ ร่างบลูมากันต่ออย่านอกเรื่องให้เสียเวลา สุ่มกันต่อเลย โอเค เราน่าจะกดได้ประมาณ 3-4 มันติแล้วมั้ง โอเคมี คุริลินบินตามมา กับลูกเราอีกคนนึง ไงไปซุปเปอร์ไซย่า3จะ drop อะไรดีๆมาให้เราไหม ซึ่งโอ้โห มันไม่ระบุถึงการมี LR ใน multi นี้เลยฮะ ค่อนข้างที่จะ แย่ เยี่ยมมากโอ้โหคุณเลลินแหม บินตามมาก็ยังอยู่ในตู้อีกนะครับ มาสเตอร์ทรัง แล้วก็อะไรไม่รู้ โอ้โหยำฉา บอกเลยตู้นี้ว่าแห้ง บอกเลยว่ามีแห้งครับ ฮัลโหลมีอะไรเซอร์ไพรส์ไหม ซุปเปอร์ย่าโกฮังอนาคต โคตรเก่งสุดยอด ได้ ทำทีม future ทีแหมขาดตั้งนาน LR LR บ้าเลยล่ะ เฮ้ย โอเค โอ้โห มีเบจิต้าบินผ่านมาเบจิต้าบินมาแล้วก็ไม่ฟิวชั่นนะครับแหมมาทำไมเนี่ย โอ้ สมเลเทเมา อะไรของเขาโอ้ สยาสอง ให้ความหวังเหลือเกิน มาโท ไงเราอะ โอ้ เฮ้ยมัน เฮ้ย <laughs> น่าเกลือเกินไปหน่อยไม่ได้เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย อ๋อหมายเลข18ว้าว หักเสื้อให้กันด้วยยอดจริงๆครับผม กับโอ้โหอีกรอบฟรี นี่เราสุ่มเพลินมาถึงขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยนี่มันอะไรกันอะ โอ้โหมีลูกบินตามมาทั้งสองคนครับผม ยังไงดันไป ไปแล้ว อ้าปากเหวอ โอ้ หยุด <laughs> หยุดเอาอะไรแปลกๆมาให้ได้แล้วโอเค มัน สองสามมันติมานี่มันยังไม่ได้อะไรดีๆเลยนะ ยกเว้น LR บิจิโต้ที่สุ่มครั้งแรกนี่ ถือเป็นการเปิดเอาเลิกเอาชัยแต่ว่าที่ผ่านมาตอนนี้มันค่อนข้างที่จะไม่มีอะไร ดีๆเลย โอ้ลูกพี่ลูกน้องท่านบิวนะครับแหม <laughs> น่าเศร้าจริงๆน่าเศร้าจริงๆโอเค เราน่าจะสุ่มได้อีกสัก2มันติแล้วมั้ง ว้าวมี formation นะครับ บอกแล้วว่ามีการันตีหน้าตู้แต่จะเป็นตัวไหนกันแน่นะครับผมซึ่งผมเล็ง อู้ ชูนิ้วอย่างนี้ซุปเปอร์เซียกอนนะครับซึ่งผมเล็ง ที่จะปลดล็อกเส้นทาง LR โกฮังโกเทนหรือไม่ก็ LR ตัวใหม่นะครับ LR เบจิต้า
Here we come, Jiren!
บูโอ้ โหพูดพอพูดถึงหยกๆก็มาเลยครับแหมจังหวะนี้ ในที่สุดก็ได้ LR มาอีก1ตัวนะครับแหมคุ้มค่าจริงๆเลย สุดยอด มีอะไรสุดยอดกว่านี้อีกแล้ว ค่อนข้างที่จะ น่ารัก ขอหอมแก้มทีนึงได้ไหม ฮะ ไอ้ โอเคในที่สุดเราก็ได้ LR โอ้ชื่อยาวเหลือเกินไม่อยากอ่านแฮะ <laughs> LR Goku Super Saiyan Blue and LR Go LR บ้าอะไรวะฮะ อีลิ้นพันไปหมดแล้วนะเห็นไหมเนี่ย ไม่น่าพูดชื่อเลย โอเคเราสุ่มได้ครั้งหนึ่งเพื่อเป็นการปิดฉากอย่างสวยงามนะ โอ้โหได้ LR มา2ตัวซึ่งเป็นอะไรที่ ยอดเยี่ยมเป็น LR ที่ยังไม่มี เจ๋ง รู้สึกว่าไม่มีอะไรละ เรา ใช้ดวงไปกับ2ตัวนั้นหมดแล้ว มันน่าจะไม่มีอะไร เวจิต้าเตะไข่นะครับ เตะไข่ Android เก่งมากเมื่อเจอ Android ครับตีขี้แน่ๆครับผม เราเหลืออีก1มันติแต่ว่ามันน่าจะได้ตั๋วมาสุ่มอีก นิดหน่อยนะ ว้าว เราลองไปสุ่มกันว่าจะได้อะไร โอ้12แล้วก็สโตน เจ๋ง สุ่มไปเลย ว้าว จะได้อะไรไหม โอ้โห มีเบจิต้าอะไรเนี่ย ไม่ฟิวชั่นด้วย เจ๋ง โอ้โหหน่อๆครับผม โอ้กระจกแตก ยังไง โอ้ โอ้ โอ้โอ้ โอ้ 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 ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลย ยังไงเนี่ย โอ้โหต้องสุ่มแบบ มัลติเดียวนะ ดันลงมา1เสีย1เสีย2ซึ่งก็ไม่ได้หวังอะไรมากเลยจริงๆแล้ววะเสีย3เหรอ
Gogeta?
น่าจะไม่ได้อะไรหรอกมั้ง What?
Oh my.
What? มาได้ยังไงเนี่ย โอ้โห อีกแล้วนะครับ แบบนี้อีกแล้ว คือสุ่มแบบ มันตีแบบ10 ครั้งอ่ะ คือไม่ได้ แต่ ใบเดียวแบบ ใบเดียวเผือกได้อ่ะ คือมันหมายความว่ายังไงเนี่ย พูดไม่ออกแล้วเนี่ย น้ำลายฟูมปาก ตกใจ ตกใจขีดสุด สุดขีดไปเลย โอ้โห <laughs> นึกว่าจะมาอีกตัว โถ่เอ้ย ที่จริง เอ้ย เฮ้ย แตกอีกรอบเปล่า โอ้โห นึกว่าจะแตกอีกรอบ แตกอีกรอบนี่ฮา ผมบอกเลยว่าฮาแตกฮาแตน โอ้โห ดวงจะดีเกินไปไหมเนี่ย บอกเลยว่า สุดยอด เอา นี่อะไร ปะโถ ขัดจังหวะจริงๆ แต่ว่า ก็มาหยุด ความดวงดีของเราไม่ได้หรอก โอเค โอ้โห บอกเลยว่าหลังจากนี้ <laughs> ไปจะมีแต่พวกนี้นะครับ ซึ่งหมดแล้วครับดวงผม ดวงในปีนี้นะ ปี 2020 ซึ่ง โอ้โห หมดกันวันนี้ หมดแล้ว ไม่น่ามีอะไรแล้ว นี่ไง จะมีซุปเปอร์เซียสาวมาไหม โอ้โห ไม่ออกมา ออกมานี่ฮาจริงๆนะครับ ผมจะฮาแตกให้ดู มาโท ไม่แน่นี่หว่าเราอะ เหลือใบสุดท้าย เอามาให้หมดเลยมา LR โกฮังโกเทนไหม อ้าว มีโกฮังกับโกเทนแฮะ <laughs> ไม่สื่อสัญญาณเลยเปล่า ใช่เปล่า มีเปล่า โอเค ไม่มีนะครับ อุ้ย ถือว่าเราดวงดีมากๆเลยนะเนี่ย ภายในวันนี้ เหลืออีกบันติหนึ่ง ก็เป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปในวันนี้นะครับผม ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ แต่อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับผม บ๊ายบาย